สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรขายาของเจ้าพ่อขาโหด Snowfall ความเดิมตอนที่แล้วไม่ค่อยมีอะไรมาก เท็ดดี้ทำทุกทางเพื่อประคับประคองทุกฝ่ายให้รอดตลอดฝั่ง เขามีปัญหาเล็กๆ ลิโก้ไม่ยอมส่งของให้เพราะเขาอยากจะมีไนท์คลับเป็นของตัวเอง ซึ่งปัญหานี้แก้ได้ง่ายมาก ซื้อให้สักก็จบ ทุกฝ่ายกลับมาทำธุรกิจกันต่ออย่างราบรื่น แต่หลังจากที่เมโลดี้ติด crack เธอจะทำให้ซีรีส์ Snowfall เดือดขึ้นหลายเท่าตัว เบื่อไหมครับ เวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามาขัดจังหวะกวนใจ ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นคือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมาก มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ID Line อย่างเดียวพอ การันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 250,000 Account และสำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า 30 ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนหน้านี้ได้เลย NF Theater เปิดเรื่องกันที่เมโลดี้ฉากห้องนอนสามารถอธิบายความยับได้เป็นอย่างดี เธอไม่เลิกครับ นับวันยิ่งหลอนหนัก และถ้าถามว่าเธอไปซื้อมาจากไหน ในเมื่อเจ้าหน้าที่ไหลเข้มงวด ก็แอบปีนหน้าต่างออกไปนี่แหละครับ และก็ตามสูตร พอเงินหมด เธอก็เอาของมีค่าไปแลกกับยาเพียงไม่กี่กรัม ไม่เกี่ยงเรื่องจำนวน ขอแค่มีของเติมได้ตลอด เมโลดี้เป็นแบบนี้อยู่หลายวัน มันเป็นช่วงที่เธอติดหนักมากจริงๆ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ไหลไม่ไหวแล้วครับ ต้องเอาไม้มาตอกปิดหน้าต่าง แต่ก็ไม่ไหว เจอลูกสาวตัวดีงัดออกหนีออกไปได้แบบชิวๆ อาการของเธอมันเกินเยียวยาจริงๆ มาต่อกันที่เท็ดดี้กับจูเลีย จากเมื่อ part ที่แล้ว เธออยากให้สามีทิ้งปฏิบัติการบ้านี่แล้วกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัว จูเลียจริงจังมาก คิดเรื่องนี้มาหลายสัปดาห์แล้ว ซึ่งคำตอบคือไม่ ไม่ใช่ตอนนี้ หากพวกคอมมิวนิสต์ชนะ ฮอนดูรัสกับโกเตมาลาจะเป็นรายต่อไป เท็ดดี้ขอเวลา1 ปี แต่จูเลียเบื่อคำมั่นสัญญาของเท็ดดี้แล้ว เธอจะไม่รออีกต่อไป ตัดภาพมาที่กลางดึกของเจ้าหน้าที่ไหล เขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับน้องสาว พยายามช่วยกันหาทางออกให้เมโลดี้ เขาพาเธอไปเรียนสภาพนี้ไม่ได้แน่ๆ น้องสาวก็เลยเสนอให้พาเมโลดี้ไปอยู่กับเธอก่อน ย้ายไปเท็กซัสจะได้ออกห่างจากยาบ้านั่น ฟังดูแล้วก็มีเหตุผล แต่ไม่นานก็มีคนเข้ามาเคาะประตู เป็นจูเลียเองครับ เธอบอกว่าตัวเองชื่อเคทมิลเลอร์ อ้างว่าตอนนี้ CIA กำลังหมายหัวพวกขายยาโคลอมเบีย เบื้องบนอยากจับพวกรายใหญ่ แต่พวกระดับล่างๆต้องโดนกำจัดทิ้ง และคนที่กำลังสร้างปัญหาให้เสาเซ็นทรัลมันอยู่ในละแวกบ้านเรา ใช่แล้วจูเลียกำลังหมายถึงแฟรงคิน เธอมาเพื่อยกระดับการต่อสู้ ให้ตำรวจดีๆมีโอกาสต่อกรกับพวกขายยา ข้ออ้างทั้งดุนเลยครับ จูเลียแค่หาเรื่องเขี่ยแฟรงคิน เท็ดดี้จะได้เลิกยุ่งกับงานนั่น แถมไม่ได้มาตัวเปล่า เธอทิ้งกระดาษไว้แผ่นหนึ่งให้เจ้าหน้าที่ไหล และกระดาษแผ่นนี้ถือว่าสำคัญมาก ส่วนธุรกิจของแฟรงคินก็ยังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ แต่แล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ลีออนได้เจอกับหนึ่งในแฟนหนุ่มของวันด้า เขาเป็นคนของแมนบอยที่จ้องจะมีเรื่องกับลีออนหลายครั้งหลายหน และโอกาสนี้แหละเหมาะสุดไม่มีใครห้าม ลงไปใส่เดี่ยวกันแล้ว พอเมโลดี้หายไปจากบ้านไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่หลายคนเดียวที่เดือดร้อน แฟรงคินยังคงตัดขาดจากเธอไม่ได้ก็เลยต้องตามดูแล ตอนนั้นเมโลดี้กำลังต่อรองกับพ่อค้าใจดี ขอเอากระเป๋าราคาแพงไปแลกกับยา แต่ไม่นานแฟรงคินก็หาเธอเจอ เขามีสายอยู่ทุกที่ แบบนี้เมโลดี้ก็เดือดสิครับ ประชดไปว่านายขายได้แต่ฉันซื้อไม่ได้แบบนั้นใช่ไหม แต่ที่แฟรงคินทำลงไปเพราะเขายังแคร์เมโลดี้อยากให้เธอเลิกซะแล้วกลับไปเรียน เธอไม่เหมาะกับเรื่องพวกนี้เลย เมโลดี้มีท่าทีอ่อนลงอย่างผิดหูผิดตา เธอดูเศร้า บอกว่าฉันก็อยากหายดีเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า จากนั้นก็เข้าใส่เป้าแฟรงคินไปที เมโลดี้เกินเยียวยาแล้วจริงๆ และในเมื่อห้ามไม่ฟังก็คงต้องปล่อยให้ธรรมชาติคัดสรร กระดาษแผ่นเล็กๆของจูเลียมันได้พาเจ้าหน้าที่ไลท์มาอยู่หน้าบ้านหลังใหม่ของแฟรงคิน เขาไม่รอช้าเลยครับ แต่เหมือนจะติดปัญหานิดหน่อย บ้านหลังนี้มีระบบรักษาความปลอดภัยไฮเทค ซึ่งของแบบนี้ใช้ไม่ได้ผลกับเจ้าหน้าที่ไหล เขารู้ว่าต้องตัดสายไฟเส้นไหนถึงระบบจะหยุดทำงาน แล้วก็ออกแรงทุบหน้าต่างเข้าไปเดินเล่นเหมือนบ้านตัวเอง เจ้าหน้าที่ไหลเริ่มออกตามหาหลักฐาน แต่ระหว่างทางเขาได้เจอประตูบานหนึ่งที่ถูกล็อกไว้แบบโคตรแน่น โชคดีที่เขาเอาครีมตัดเหล็กมาด้วย มันช่วยให้เขาผ่านตัวล็อกไปได้แบบชิวๆ ภายในห้องนั้นมีเงินสดมากมาย แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่มีอะไรเชื่อมโยงไปถึงตัวแฟรงคิน และส่วนที่ขาดไม่ได้เลย คือตาตำรวจกับปืนที่ถูกขโมยไป เขาจะเอามันไปยิงหัวแฟรงคิน แต่ไม่ว่าจะพยายามหาแค่ไหนก็ไม่เจอ เจ้าหน้าที่ไหลเริ่มหงุดหงิด เริ่มทำลายข้าวของ และจังหวะที่เขากำลังระบายอารมณ์กับโต๊ะสนุก ลิ้นชักที่ซ่อนไว้ด้วยกลไกลับก็เด้งออกมา ทีนี้แหละบันเทิง มันเป็นเอกสารที่จดบันทึกเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจค้ายา และการที่เจ้าหน้าที่ไหลเจอเอกสารนี่มันคือหายนะของจริง ผมว่าต้องมีคนไม่เชื่อแน่ๆ แต่รอบนี้ผมไม่ได้พูดเอาเท่ เดี๋ยวได้งานเข้ากันทั้งวง ตัดภาพมาที่กลุ่มของแมนบอย คนที่ไปหาเรื่องลีออนโดนกระทืบยับ ทีแรกเขาก็ไม่ได้อยากมีเรื่อง แต่ลีออนมันมาขายของในถิ่นเรา ประเด็นมันอยู่ที่ว่าแมนบอยเป็นคนที่มีเหตุผล และฉลาดในการฉวยโอกาส เขาจะไม่เปิดสงครามเพียงเพราะเพื่อนมีรอยแผลนิดหน่อย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแมนบอยมีเรื่องต้องคุยกับแฟรงคิน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาแฟรงคินก็กลับมาที่บ้านหลังใหม่ สิ่งแรกที่สังเกตเห็นคือหน้าต่างโดนทุบ ตัวล็อกห้องเก็บเงินถูกทำลาย แต่เงินยังอยู่ครบ คนที่เข้ามาไม่ได้มาเพื่อขโมยเงินสด แล้วก็ตามคาด สิ่งที่หายไปคือเอกสารเรื่องราวการค้ายา แฟรงคินรู้ดีว่าเขากำลังซวยหนัก ก็เลยรีบกวาดเงินทั้งหมดลงถุง แล้วหนีออกไปจากบ้านหลังนี้ เรามาเริ่มต้นความบันเทิงกันดีกว่า ลิโก้พ่อขายยาจากแก๊งไม่ได้ยิน ตามเท็ดดี้เข้ามาในห้องที่ประดับตกแต่งด้วยพลาสติก เพื่อไม่ให้เลือดกระเด็นไปเปื้อนคลับสุดรักของเขา ลิโก้อยากให้เท็ดดี้นั่งลงก่อน เขามีเรื่องสนุกเล่าให้ฟัง หรือไม่ก็ไปนอนเล่นในอ่างอาบน้ำก็ได้ เท็ดดี้รู้ดี หากเขาทำตามไม่รอดแน่ และเรื่องมันก็มีอยู่ว่าลิโก้มีสายอยู่ใน DEA เขาชื่อคุณเอ็ดดี้ เมื่อเช้าคุณเอ็ดดี้เข้ามา หน้าตาสับสนแล้วบอกให้ลิโก้หนีออกไปจากเมือง DEA กำลังตามล่าลิโก้ คุณเอ็ดดี้พยายามยื้อเต็มที่แล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก ว่าแต่ทำไม DEA ถึงหันมาสนใจลิโก้ใช่ไหมครับ ผมขอสรุปให้เลย เจ้าหน้าที่ไลท์ได้เอกสารจากบ้านแฟรงคิน เขาเอาไปให้จูเลีย และจูเลียก็เอาไปให้หัวหน้าของโซเลียที่เป็น DEA ในเอกสารนั่นมีหมด รวมถึงหน้าหล่อๆของเท็ดดี้แมคโดนัลล์และในเมื่อความแตกแล้ว เท็ดดี้ก็เลยต้องงัดทุกอย่างมาใช้ ก่อนที่เขาจะโดนเลื่อยไฟฟ้าสับหัว เขาบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ CIA ที่กำลังคุมปฏิบัติการคอนทา งานของเราคือการผูกมิตรเพื่อที่ทุกฝ่ายจะได้ผลประโยชน์ และคำถามก็คือ นายอยากเป็นเพื่อนกับรัฐบาลอเมริกาไหม เท็ดดี้เล่าเร็วไปครับ มันเลยฟังดูไม่มีเหตุผล ลิโก้สงสัยว่าหากเท็ดดี้เป็น CIA แล้วจะขนโค้กเข้าอเมริกาเพื่ออะไร เรื่องนี้ยาวหน่อย เท็ดดี้ก็เลยชวนเขาไปขับรถเล่น เอกสารของแฟรงคินที่ไปอยู่ในมือ DEA เป็นเพียงแค่ฉบับคัดลอก ของจริงยังอยู่กับเจ้าหน้าที่ไหล เขาเรียกตัวหัวหน้านิกเพื่อมาช่วยวิเคราะห์เรื่องราวที่เกิดขึ้น ใช่แล้วพวกเขาทำงานกันแทบตายเพื่อที่จะขจัดยานั่นออกไป แต่อเมริกาดันเป็นฝ่ายเอาเข้ามาเอง มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่น่าผิดหวังมาก ในตอนนั้นเจ้าหน้าที่ไลท์เห็นทางตัน จะจับแฟรงคินที่มี CIA หนุนหลังเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่กลับกันหัวหน้านิกมองเห็นโอกาสทอง เขารู้ดีว่าไลท์กำลังเจ็บปวด และเรื่องที่เกิดขึ้นกับเมโลดี้ยิ่งทำให้เขาอยากแก้แค้น แต่หากเอาเรื่องนี้ไปป่าวประกาศ คนที่โคตรโหดมันจะมาตามล่านาย แต่รู้ไหมองค์กรพวกนี้น่ะ มันไม่สนใจพวกกระจอก พวกที่ขายยาบ้านๆ หากเราฆ่าแฟรงคิน พวกมันก็จะหาคนอื่นมาแทน อยากจัดการปัญหาใช่ไหม งั้นก็ฆ่ามันเลย เป็นหัวหน้าที่ยุเก่งจริงๆ เท็ดดี้อธิบายเรื่องราวทุกอย่างกับลิโก้ แถมเขายังพามาดูเอกสารเพื่อเป็นสิ่งยืนยัน หากลิโก้เป็นเพื่อนสนิทกับ CIA เขาจะได้สิทธิประโยชน์มากมาย เช่นข้อมูลเกี่ยวกับทุกคนที่จะทำให้เขาปวดหัว ไม่ว่าจะแก๊งคาลีหรือเมดิยิน เท็ดดี้จะปกป้องลิโก้แลกกับการเก็บทุกอย่างเป็นความลับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวลิโก้ดูจะชอบใจเท็ดดี้จัด เขาแซวไปขำๆว่าน่าทึ่งนะ ที่แกเหมือนอาชญากรมากกว่าพวกเราอีก เขาเอาด้วยแต่ต้องได้เจอกับหัวหน้าของเท็ดดี้ทำข้อตกลงให้มันเป็นทางการ แน่นอนว่าเท็ดดี้จัดให้และยินดีต้อนรับเข้าสู่โลก CIA เรื่องข้อตกลงหายห่วงได้ครับ เพราะมีอย่างอื่นที่มันน่ากังวลกว่า เท็ดดี้รีบหาตู้โทรศัพท์ที่ใกล้ที่สุด ไล่โทรฝากข้อความ โทรรวดเดียว3ตู้ จากนั้นสวดภาวนาให้ปลายสายรีบโทรกลับ คนแรกที่ติดต่อมาคืออาวี เท็ดดี้รีบเข้าเรื่องสำคัญ บอกว่าตอนนี้ข้อมูลรั่วไหลแล้ว เราต้องหยุดทุกอย่าง รีบหนีออกจากเมือง เก็บตัวสักระยะไม่ต้องถามเยอะ สายที่2เป็นกุสตาโว เขากำลังยุ่งอยู่กับงานก่อสร้าง เสียงโคตรดังเลย แต่สาระสำคัญไม่ต่างจากอาวีมากนัก ข้อมูลรั่วไหลหยุดการส่งของรีบไปซ่อนตัว ห้ามติดต่อกับใคร รอจนกว่าทุกอย่างจะเงียบ ทุกคนไม่มีปัญหาเหลือก็แต่แฟรงคิน เขาเป็นสายที่3 แต่ก่อนจะเล่ารายละเอียด แฟรงคินก็ต้องบอกเรื่องราวที่เขาโดนบุกบ้าน ทีนี้เท็ดดี้ก็รู้แล้วครับว่าข้อมูลมารั่วไหลมาจากใคร แต่เอาเป็นว่าช่วงนี้ซ่อนตัวก่อน การที่เท็ดดี้ติดต่อมามันเป็นเครื่องยืนยันให้แฟรงคินคนที่บุกเข้าบ้านเขาไม่ใช่เท็ดดี้แน่ๆ คนที่เข้าไปอาละวาดในบ้าน มันโกรธ มันอยากระบาย ต้องเป็นฝีมือเจ้าหน้าที่ไหล และเอกสารเกี่ยวกับการทำงานหายไป ว่าแต่ทำไมแฟรงคินเก็บของอันตรายไว้ใช่ไหมครับ เขากลัวว่าวันหนึ่งเท็ดดี้จะทำลายเขา หลักฐานพวกนั้นเป็นอย่างเดียวที่จะลากเท็ดดี้ลงเหวไปด้วย ตัดภาพมาที่อาวีกันแบบเร็วๆ เขาเชื่อในคำเตือนของเท็ดดี้ รีบเก็บข้าวของย้ายออกจากที่กบดานอย่างไว อาวีมีลูกน้องคนโปรดคนหนึ่งครับ ชื่อยูดา เขาหัวเสียมากที่โดนใช้แบกของ ก็เลยโยนกุญแจรถประชดอาวี ยูดาไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย ว่าการกระทำเช่นนั้นจะทำให้หัวของเขามีรู มีสไนเปอร์ซุ่มยิงอาวีจากระยะไกล ฝีมือคมกริบ โชคดีที่ตอนนั้นอาวียังมีสติ เขาวิ่งหาที่กำบัง รีบขึ้นรถ รีบขับหนี รีบจัดถึงขั้นยอมทิ้งกระเป๋าหลุย ต้นตอของความวุ่นวายครั้งนี้เป็นใครไปไม่ได้ มีไม่กี่คนหรอกที่รู้จักบ้านของแฟรงคิน และหนึ่งในนั้นคือจูเลีย เธอแค่อยากพาผัวกลับไปอยู่กับครอบครัวครับ แต่ผลลัพธ์ที่ตามมามันช่างร้ายแรงซะเหลือเกิน ลิโก้มีสายอยู่ใน DEA หมอนั่นพาเท็ดดี้เดินเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยม่านพลาสติกกับเลื่อยไฟฟ้า และอาวีคนของเขาโดนยิงหัวกลางวันแสกๆ นี่แค่เริ่มต้น และต่อให้จูเลียจะพยายามอธิบายเหตุผลของตัวเอง เธอก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเท็ดดี้ได้ เขาไม่มีวันทิ้งปฏิบัติการนี้ ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร เท็ดดี้จะรื้อฟื้นมันกลับมา เขาทิ้งท้ายไว้กับจูเลียอย่างเจ็บแสบ ความรักที่ฉันเคยมีให้เธอมันจบแล้ว เธอจงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในออฟฟิศชั้นล่าง ทำงานไร้ความหมายอย่างน่าสมเพชต่อไป ฉันไม่แคร์อะไรแล้ว ปิดท้ายตอนนี้กันที่เจ้าหน้าที่ไหล เขากำลังชั่งใจว่าจะเอายังไงกับเพื่อนบ้านตัวแสบ แต่ไม่นานก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากห้องของเมโลดี้จำไว้นะครับ มันดังมาจากห้องของเมโลดี้ เจ้าหน้าที่ไหลเลยคิดว่าลูกสาวกลับมา แต่เอาเข้าจริงกลับเป็นแฟรงคิน เขามาพร้อมกับปืนของเจ้าหน้าที่ไหล ซึ่งไม่ได้เอามาคืนอย่างเดียวแน่ๆ แฟรงคินสั่งให้เขานั่งลง สั่งให้เอาเอกสารใส่กลับเข้าไปในแฟ้ม เจ้าหน้าที่ไหลรู้ดีว่าเขากำลังอยู่ในจุดที่เสียเปรียบ ก็เลยต้องใช้เวลาตรงนี้ให้คุ้มค่า เขาแกล้งทำเป็นเข้าใจแฟรงคิน นายไม่ต้องทำแบบนี้ วางปืนลงเถอะ เรายังคุยกันได้ จำได้ใช่ไหมว่าฉันเลี้ยงนายมาตั้งแต่เด็ก นายเป็นเด็กดี หนึ่งในเด็กที่ฉลาดที่สุด แต่นายจะฆ่าตำรวจในบ้านของตำรวจเนี่ยมันเกินไป เพื่อเห็นแก่วันวานเก่าๆ วันที่พวกเขายังเป็นเพื่อนบ้านแสนดี แฟรงคินจึงยอมถอย บอกให้ไลท์กับลูกสาวออกไปจากเมือง ไม่ต้องกลับมาอีก หายไปเลย เราคนใดคนหนึ่งจะได้ไม่ต้องตาย เมื่อแฟรงคินยอมถอยให้แล้ว เจ้าหน้าที่ไลท์จึงไม่มีเหตุผลต้องฝืนต่อ เขาจะไปคืนนี้ พาลูกสาวหนีไปให้ไกล ไลท์ทำงานในวงการนี้มา 18 ปี และเขาจะไม่ยอมให้แฟรงคินใช้ยานรกนั่นทำลายชุมชนบ้านเกิด พ่อหนุ่มของเราพยายามแล้วครับ แต่ในเมื่อเจ้าหน้าที่ไลท์ไม่ยอมเป็นฝ่ายปราชัย แฟรงคินก็เลยต้องยัดกระสุนให้แทน ถือเป็นการขจัดปัญหาระยะยาวไปในตัว เสร็จแล้วแฟรงคินก็ทิ้งปืนของเจ้าหน้าที่ไลท์ไว้ในที่เกิดเหตุ เช็ดรอยนิ้วมือให้เรียบร้อย จัดฉากให้เหมือนว่าเขาจบชีวิตตัวเอง ตลอดซีนนี้ไม่มีคำว่าชิลเลยสักนิด มันยากมากที่ต้องเหนี่ยวไกใส่หัวคนที่เลี้ยงตัวเองมา และที่ยากกว่าคือบาปที่ต้องแบกรับไว้ ต่อเนื่องกันในตอนที่ 9 เปิดเรื่องที่ความรู้สึกของหนุ่มสาว แฟรงคินนั่งอยู่ในบ้านของโลโบ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับผลลัพธ์ที่จะตามมา เมโลดี้นั่งอยู่ในบ้าน มองร่างไร้วิญญาณของพ่อที่จากไป เธอสติแตกมากตอนที่ตำรวจกันเธอออกจากที่เกิดเหตุ และการจากไปของเจ้าหน้าที่ไหลนั่นเท่ากับว่าเมโลดี้ไม่เหลือใครอีกแล้ว แฟรงคินมาอยู่กับโลโบเพราะต้องการสร้างหลักฐานที่อยู่ สั่งให้เขาท่องบทจำเวลาและรายละเอียดแบบนาทีต่อนาที เมื่อไหร่ที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำจะได้ไม่มีพิรุธ โลโบทำงานของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมจำได้ทุกขั้นตอน เสร็จแล้วเขาก็มาที่บ้านของลุงไหม บอกกับทุกคนว่าเจ้าหน้าที่ไหลยิงตัวตายเมื่อคืน แม่ของเขาเพิ่งโทรมาบอกเดาว่าพวกตำรวจต้องมาถามคำถามพร้อมกับคำตอบในใจ ซึ่งมันจะดีกว่าหากเราไปซ่อนตัวกันสักพัก ไม่ใช่แค่กับลุงไหมกับครอบครัวก็ด้วย แต่ก่อนที่แฟรงคินจะเข้าไปเขาต้องผ่านสถานที่เกิดเหตุ ในตอนนั้นเองที่เขาได้เจอกับเจ้าหน้าที่นิก คนที่รู้ดีว่าไหลไม่มีทางยิงตัวเอง รอบนี้แค่มาทักทายด้วยก้นบุหรี่ครับ แต่รอบหน้าไม่แน่ ทางฝั่งเท็ดดี้เขาเริ่มเดินหน้ากอบกู้ปฏิบัติการที่จูเลียทำพัง เริ่มโดยการปลอบขวัญอาวี ที่ตอนนี้หนีมากบดานอยู่บนตึกสูง จัดตั้งหน่วยเฝ้าระวังการซุ่มยิงแบบจัดเต็ม อาวีโกรธมากที่ลุงน้องคนโปรดของเขาตาย แต่พวกที่ซุ่มยิงไม่ใช่ฝีมือของชาวโคลัมเบีย อาวีรู้จักคนหนึ่งที่แม่นจัดมันชื่อมอสซาดหมอนั่นเป็นชาวอิสราเอล เมื่อไม่กี่ปีก่อนอาวีขายมอสซาดให้กับพวกปฏิวัติ เขาคิดว่าพวกนั้นจะฆ่ามอสซาดแต่มันกลับรอดมาได้ เรื่องนี้เท็ดดี้ขอเวลา 2-3 วัน เขาให้สัญญาว่าอาวีเพื่อนรักจะกลับมาอยู่อย่างปลอดภัย สิ่งที่แฟรงคินบอกกับครอบครัวก็เหมือนที่บอกกับลุงไหม อยากให้พ่อแม่ย้ายไปอยู่ที่อื่นสัก 2-3 วัน แบบว่ารอบคอบไว้ก่อน แต่ด้วยความที่พวกเขาเป็นพ่อแม่ก็เลยรู้ใจลูกชายไปซะหมด อาการแบบนี้ลุกลี้ลุกลนมือไม่อยู่นิ่ง เดาไม่ยากเลยว่าเจ้าหน้าที่ไหลไม่ได้ฆ่าตัวตาย ฝีมือลูกชายนี่แหละ และเพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้ถึงเวลาแล้วที่เท็ดดี้ต้องงัดเส้นสายออกมา เขาถึงขั้นเชิญตัวท่านรองจาก CIA มาพบแบบส่วนตัว แนะนำให้รู้จักกับลิโก้รีบเคลียร์ให้มันจบๆก่อนที่หัวหน้าเขาจะไม่ทนกับความบ้า ส่วนของที่ลิโก้ต้องการก็ไม่ใช่อะไรที่เกินความสามารถ เขาอยากได้หนังสือเดินทางแบบที่ไม่ธรรมดา ขอแบบที่ทูตระหว่างประเทศเขาใช้กัน เท็ดดี้นี่รีบรับปากอย่างไว เสร็จแล้วก็จับมือถือเป็นการร่วมงานกับ CIA อย่างเป็นทางการ ไม่ใช่เรื่องของลิโก้อย่างเดียวที่เท็ดดี้ต้องเคลียร์ เรื่องมือปืนที่ซุ่มยิงอาวีก็ด้วย เขายื่นทางเลือกให้หัวหน้าสองทาง อย่างแรกนายโทรไปหาผู้กำกับ และบอกว่านายเพิ่งทำลายปฏิบัติการที่มีเงินสะพัดเป็น10 ล้านดอลลาร์ หรือไม่ก็เชื่อใจซะ ใช้อิทธิพลที่นายมีในการแก้ไข เริ่มโดยการติดต่อหาคนที่ชื่อมอนซาร์และในระหว่างทางกลับเท็ดดี้ก็ได้ยินรายงานจากวิทยุ เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ไร้ถูกพบว่าเสียชีวิตภายในบ้าน ตำรวจยังไม่รู้สาเหตุ แต่ผมเชื่อว่าเท็ดดี้รู้แล้วว่านี่เป็นฝีมือของแฟรงคิน หลังจากที่สูญเสียคุณพ่ออาการของเมโลดี้ก็ยิ่งแย่ลง เพื่อนสนิทพาเธอมาอยู่ด้วยกันก่อน จะปล่อยให้อยู่ในบ้านที่พ่อตัวเองเสียชีวิตมันดูใจร้ายเกินไป แต่ถ้าถามว่าเมโลดี้จะหยุดเติมกี่โมง อันนี้ยากครับ ขนาดพ่อตายยังไม่สลด และพอแม่เพื่อนเห็นก็ถึงขั้นเอ่ยปากไล่ เธอไม่อยากให้ยานั่นเข้ามาในบ้าน ไม่อยากเห็นมันอีกเลย ในขณะที่ทุกฝ่ายกำลังตึงเครียดแมนบอยหุ้นส่วนผู้น่ารักก็เรียกแฟรงคินออกมาเคลียร์ปัญหาคาใจ อย่างที่บอกไปครับแมนบอยฉลาดในการฉวยโอกาส บอกว่าลีออนมันกระทืบคนของเขาพยายามแย่งพื้นที่ บางทีเราอาจจะต้องเจรจากันใหม่หน่อย หลังจากนี้กิโลละหมื่นไม่งั้นก็เอาหัวของไอ้นี่มาให้ฉัน เรื่องนี้แฟรงคินจะพูดให้ชัดเจน ราคาเดิมถ้าไม่ชอบก็ไปหาแหล่งอื่น และลีออนเขาคือครอบครัว มีเรื่องกับมันก็เหมือนมีเรื่องกับฉัน หากว่ากันตามตรงนั่นไม่แฟร์สำหรับแมนบอย แต่มันเคยมีประโยคที่ว่า หากคุณยอมครั้งหนึ่งมันจะมีครั้งต่อไป และเรื่องนี้จบไม่สวยแน่ จริงๆ การที่ลีออนไปก่อเรื่องแฟรงคินไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยหรอกครับ แค่นี้ปัญหาก็รุมเร้าพอแล้ว จะทำอะไรช่วงนี้ก็ให้เงียบๆหน่อย และจากความผิดใจครั้งนี้มันจะเป็นชนวนสู่สงครามระหว่างแก๊ง หลังโดนแม่เพื่อนไล่ออกจากบ้าน นั่นเท่ากับเมโลดี้ไม่มีที่ไป เธอกลับมายังบ้านอีกครั้งทำใจให้แข็งและเดินผ่านเก้าอี้ตัวที่พ่อเคยนั่ง มันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่ง แต่จะไปเครียดทำไมในเมื่อเธอมีของที่ช่วยหลีกหนีจากโลกความเป็นจริง ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเมโลดี้มองไปเห็นตัวล็อกหน้าต่างที่ไม่ได้ล็อก มีแค่คนเดียวบนโลกที่รู้จักวิธีมุดเข้ามาผ่านช่องทางลับ เมโลดี้พยายามตั้งสติรีบมาที่บ้านของเจ้าหน้าที่นิก เธอบอกกับเพื่อนสนิทพ่อไปว่าแฟรงคินฆ่าพ่อหนู อย่างที่บอกครับซิซี่รู้ว่าเป็นฝีมือลูก และเธออยากช่วยเหลือในเรื่องที่พอเป็นไปได้ เธออบพายมาให้น้องสาวของเจ้าหน้าที่ไหล แนะนำตัวว่าเป็นเพื่อนบ้าน แถมเสนอออกค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ และพอได้ยินว่าคุณน้องสาวจะขายบ้านหลังนี้ เธอก็ยินดีจะซื้อมันในราคาที่แสนคุ้มค่า นั่นทำเอาคุณน้องสาวซึ้งใจจัด แต่เธอขอรับไว้แค่เงินจัดงานศพ พี่ชายเคยเล่าให้เธอฟังทุกอย่าง รวมถึงที่มาของธุรกิจอสังหา มันเป็นเงินร้อน และเธอไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยว เท็ดดี้เป็นอีกคนครับที่รักแฟรงคินพ่อหนุ่มของเรานี่มันเนื้อหอมดีจริงๆ ส่วนเหตุผลที่เรียกมาไม่ใช่เพื่อโทษว่าเป็นความผิดของแฟรงคิน จริงๆ แล้วมันมาจากจูเลีย เท็ดดี้ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเขา แค่พูดอ้อมๆว่าขอโทษ ที่นายต้องมือเปื้อนเลือด เลือดของคนบริสุทธิ์ด้วย และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะอยู่ข้างนาย กลางดึกวันเดียวกัน ช่วงที่แฟรงคินกำลังขับรถกลับบ้าน อยู่ๆก็มีรถตำรวจขับตามมา เปิดไซเรนเรียกให้จอด และคนที่จัดการเรื่องนี้ก็คือนิก ชายที่เป็นทั้งหัวหน้าและเป็นคู่หูของเจ้าหน้าที่ไหล เขาลงมาจากรถพร้อมลูกโม่ประจำตัว แค่นี้แฟรงคินก็รู้สึกถึงภัยอันตราย แต่มันจะยุ่งยากยิ่งกว่าเดิม หากเขาฆ่าตำรวจกลางแจ้ง นิกสั่งให้แฟรงคินจับพวงมาลัยเข้ามานั่งด้านหลัง เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าอังเดไลเป็นเพื่อนฉัน เขาไม่ใช่คนที่จะยิงตัวเอง เขาระวังตัวมากและไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครเข้าใกล้ แต่ฉันรู้จักคนคนหนึ่ง คนที่ไลยอมให้เข้าใกล้ ใช่ แกกับเขารู้จักกันมานาน เขาเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็ก ในตอนนั้นแฟรงคินถึงกับน้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะเขาโดนปืนจ่อ แต่เพราะฆ่าคนที่ช่วยเลี้ยงเขามากับมือ แฟรงคินยินดีน้อมรับชะตากรรม แต่พระเจ้ามักเล่นตลกกับเขาเสมอ แฟรงคินจะได้อยู่ต่อเพื่อชดใช้บาป และข้อเสนอดีๆแบบนี้แลกกับเงิน ผมก็พูดให้เท่ไปงั้นแหละครับ จริงๆ เจ้าหน้าที่นิกกำลังหิว เขาจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น จัดการเรื่องคดีเพื่อแลกกับเงินที่มากพอ ในเมื่อแฟรงคินตอบรับข้อตกลง เจ้าหน้าที่นิกก็ทำตามสัญญา เขามาหาเมโลดี้เพื่อบอกเรื่องผลการชันสูตร มันเป็นการฆ่าตัวตาย รอยนิ้วมือบนปืน มุมยิง อาวุธที่เขามี แน่นอนว่าเรื่องงี่เง่าพันนี้เมโลดี้ไม่มีทางเชื่อ เธอโวยวายแบบจัดเต็ม และไม่อยากเห็นหน้านิกอีกต่อไป ตัดภาพมาที่พระเอกของเรื่อง เท็ดดี้เคลียร์ปัญหากับอาวีและแฟรงคินเรียบร้อย เหลือก็แต่กุสตาโว เขาเป็นคนที่ไม่ต้องคุยอะไรมาก แค่ทุกอย่างกลับมาปกติก็โอเค แถมกุสตาโวยังพาเขามาดูสุดยอดผลงานทางวิศวกรรม เขาซื้อบ้านหลังหนึ่งติดกับชายแดน ลงทุนขุดอุโมงค์ทอดยาวไปฝั่งเม็กซิโก เพื่อสร้างเส้นทางการลักลอบแห่งใหม่ เพื่อธุรกิจที่เป็นของตัวเอง แถมอุโมงค์นี้มันยังช่วยตัดส่วนแบ่งที่ต้องจ่ายให้กับตระกูลวิลานูเอล หัวก้าวหน้ารู้จักพัฒนาแบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้เขาได้ใจเท็ดดี้ไปเต็มๆ ไม่กี่วันต่อมาจะเป็นบรรยากาศงานศพของเจ้าหน้าที่ไหล มันถูกจัดขึ้นในบ้านของซิซี่ มีเพื่อนตำรวจและคนรู้จักมากมายมาร่วมแสดงความอาลัย แต่ประเด็นนั้นอยู่ที่เมโลดี้ เธอเห็นแฟรงคินเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่นิก คนหนึ่งพูด คนหนึ่งเอาแต่พยักหน้า มันเดาไม่ยากเลยจริงๆ เมโลดี้เดือดจัด เธอตรงกลับไปที่บ้านของตัวเอง แฟรงคินเห็นว่าเธออารมณ์ฉุนเฉียว เขาก็เลยเป็นห่วง คิดว่าเมโลดี้กำลังหนีไปเติมของ แต่แฟรงคินคิดผิด รอบนี้เมโลดี้ไปเอาปืน เธอไม่พูดอะไร แค่ลองยิงไปสักนัด จากนั้นเมโลดี้ก็ได้เห็นสัจธรรมของโลก เขาดูเจ็บปวด หวาดกลัว และพยายามกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอด ใช่แล้วพระเจ้าสร้างมนุษย์มาไม่เท่ากัน แต่ปืนนี่แหละที่ทำให้ทุกคนเท่าเทียม สาวติดยาไล่ยิงเจ้าพ่อแก๊งเป็นหมาเลย ต่อเนื่องกันในตอนสุดท้ายของซีซั่น มีเสียงของศาสตราจารย์กำลังอธิบายถึงความเป็นไปได้ของโลกคู่ขนาน แม้จะมีความเป็นไปได้น้อยมาก แต่มันก็อาจมีอยู่สักที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ใช่ครับ คอนเซปต์ช่วงต้นคือโลกคู่ขนาน แบบว่าหากแฟรงคินไม่ขายยา เรื่องราวมันจะเป็นยังไง กลายเป็นหนังชีวิตเฉยเลยครับ ในโลกนี้แฟรงคินก็ยังเป็นคนเดิม เขาไม่ได้เดินขายเนื้อให้ลุงไหม ไม่ได้เจอกับอาวี เป็นเพียงวัยรุ่นคนหนึ่งที่กำลังศึกษาในมหาลัยชื่อดัง และไม่ว่าจะโลกจริงหรือโลกคู่ขนาน แฟรงคินก็ยังเป็นเด็กฉลาด แต่ถ้าว่าความฉลาดไม่ได้ช่วยให้การเป็นคนผิวดำในรั้วมหาลัยดีขึ้น เขาโดนเหยียดยับทั้งจากเพื่อนร่วมห้องและจากคนที่เดินผ่านไปมา และดูเหมือนพระเจ้าจะใจร้ายกับแฟรงคินเหลือเกิน ครอบครัวเขาจนเหมือนเดิมเลยครับ แฟรงคินต้องกู้เรียนกู้จ่ายค่าหอ แต่นั่นยังไม่ใช่ส่วนที่เลวร้ายที่สุด อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่การเงินเรียกเขาไปคุยเกี่ยวกับเอกสารเงินกู้ ทางมหาลัยตรวจพบแหล่งรายได้ที่ผิดปกติของแม่แฟรงคิน อาจจะส่งผลถึงขั้นยกเลิกการกู้เงิน ซึ่งจริงๆ แล้วเอกสารของซิซี่มันถูกหมด ฝ่ายการเงินแค่หาเรื่องเขี่ยแฟรงคินออกเพื่อรักษาภาพลักษณ์ ตอนนี้เจ้าตัวยังไม่รู้หรอกครับ เขาคิดว่ามันผิดที่เอกสารจริงๆ แฟรงคินไม่เคยมีชีวิตสนุกเหมือนวัยรุ่นทั่วไป เลิกเรียนเขาต้องมาหางานเสริมทำ อีกเรื่องที่น่าปวดใจ ในโลกนี้อัลตันโดนตำรวจซ้อมตายไปแล้วครับ แฟรงคินเลยต้องพยายามมากกว่าคนอื่น ต้องทำตัวไม่เป็นภาระ ไม่ให้แม่เหนื่อยมากจนเกินไป และใช่ครับ หากเท็ดดี้ไม่ขายยาเขาก็เป็นวิทยากรจาก CIA ที่คอยมาแนะแนวน้องๆในมหาลัย หัวข้อที่เขาถนัดสุดๆ ก็คือการปลูกฝังความคิดรักชาติแบบสุดโต่ง แบบว่าโอ้พวกหนูๆ มันเป็นงานที่ต้องทุ่มเททั้งชีวิต มีแต่การเสียสละ และอย่าเพิ่งเข้าใจผิดมันไม่ได้อันตรายเหมือนในหนัง ส่วนมากน่าเบื่อ แต่งานของเรามีส่วนสำคัญกับประเทศสุดๆ กลับมาที่เรื่องเงินกู้ แฟรงคินไปหอบเอกสารการเงินชุดใหม่มาให้แล้วครับท่าทีของเขาอ่อนน้อม อยากให้ฝ่ายการเงินช่วยเมตตาหน่อย แต่ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้น มหาลัยแค่อยากเขี่ยคนดำออกไป ฝ่ายการเงินมีข้ออ้างใหม่อยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าแฟรงคินจะพยายามแค่ไหน คำตอบเดียวที่เขาได้รับคือนายต้องขนของออกไป ในตอนนั้นแฟรงคินเดือดจัดถึงขั้นโดดข้ามไปใส่เดี่ยวกับฝ่ายการเงิน คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนี่ไม่ใช่ความโหดเหี้ยม แต่มันมาจากความเจ็บแค้นที่ถูกพรากอนาคต ถูกทำลายชีวิตเพียงเพราะเขาเป็นคนดำ และในวัย 20 ต้นๆ แฟรงคินเซนโดนไล่ออกจากมหาลัย ต้องลากสังขารและสภาพจิตใจอันเหนื่อยล้ากลับบ้านเกิด กลับสู่อ้อมกอดแม่ที่ซึ่งเป็นแหล่งพักพิงในโลกที่แสนโหดร้าย จากนี้ขอไปแบบเร็วๆเลยครับ พอไม่มีแคลกเข้ามาในเซาท์เซนทรัลเมโลดี้ก็ไม่ติดยา เธอเป็นสาวที่มีอนาคตคนหนึ่งเลยล่ะ ดีเกินกว่าที่แฟรงคินจะไปยืนอยู่ข้างๆ ส่วนลุงไม้ก็เหมือนเดิมครับ ขายเนื้อไปวันๆ พอมีกินมีใช้ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ที่สำคัญพวกเขากำลังมีลูกชีวิตเรียกว่าสงบสุขใช้ได้เลย แต่พอลุงไม้รู้ว่าแฟรงคินไม่ได้เรียนต่อเพราะติดปัญหาเรื่องการเงิน เขาก็เลยลองชวนเล่นๆ มาขายด้วยกันไหม ได้เงินไวนะ และไม่ว่าจะเดือดร้อนเรื่องเงินมากแค่ไหน แฟรงคินในโลกนี้จะไม่มีวันเข้าไปพัวพัน ถึงจะต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่อย่างน้อยชุมชนของเขาก็สงบสุข ต่อไปเป็นลีออนรายนี้หนักหน่อย เขาใช้ชีวิตเสเพลเขาออกคุกเป็นว่าเล่น แถมยังปล่อยให้เมียเลี้ยงลูกตามลำพัง ใช่ครับวันด้าขาโหด พอเอาไปเทียบกับลีออนแล้ว เธอดูเป็นคนดีขึ้นมาเลย หลังจากนั้นไม่กี่วันเท็ดดี้ก็มาดักรอแฟรงคิน เขาสนใจพ่อหนุ่มนี่ก็เลยอุตส่าห์ตามมาดักรอถึงบ้าน มาเพื่อเช็คดูว่าแฟรงคินเหมาะสมที่จะเป็น CIA หรือเปล่า คุณฟังไม่ผิดครับ แต่เท็ดดี้ไม่ได้จับยัดสุ่มสี่สุ่มห้าแฟรงคินต้องเรียนให้จบ ผ่านการทดสอบทำทุกอย่างให้ถูกขั้นตอน เท็ดดี้เป็นเพียงไม่กี่คนที่เล็งเห็นความสามารถของแฟรงคิน เกรด 3.9 เรียน 2 เอก ศาสตราจารย์หลายๆคนอวยเขาเรื่องนิสัยการทำงานและการคิดวิเคราะห์ ตอนนั้นแฟรงคินดูแปลกใจมาก เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้ร่วมงานกับรัฐบาล แต่ทั้งหมดที่ว่ามาจะไม่มีทางเกิดขึ้น หากแฟรงคินยังเรียนไม่จบ ซึ่งเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเท็ดดี้ ไม่ว่าจะเป็นโลกไหนๆ เท็ดดี้กับแฟรงคินก็ยังเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันเสมอ ทุนเรียนมันก็ส่วนหนึ่งครับ แต่มันคนละเรื่องกับค่าใช้จ่ายประจำวัน แฟรงคินต้องทำงานเสริม และคุณยังจำคาเวลได้ไหมครับ ใครจำได้นี่คุณไม่ปกติแล้ว ผมจะเล่าประวัติหมอนี่แบบสั้นๆ ช่วงที่แฟรงคินขายโค้กให้อาวี เขาโดนคนที่ชื่อเลนนี่ขโมยเงิน แถมยังโดนกระทืบ ลีออนก็เลยพาเพื่อนไปหาคาเวล ให้เขาช่วยทวงเงินที่เลนนี่ขโมยไป แต่สิ่งที่ทำให้คาเวลแสบจัดคือวีรกรรมเสี่ยวซ่าน มันเล่นอัดถั่วเลนนี่ซะหมดสภาพ แล้วก็บิดเงินแฟรงคิน กลับเข้าเรื่องดีกว่าครับ ไม่ว่าจะโลกไหนคาเวลก็ไม่ดีขึ้นเลย เขาไม่ได้มาซื้อของอย่างเดียวมาปล้นด้วย ในเครื่องมีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด แถมยังสั่งให้แฟรงคินพูดอะไรแปลกๆ แบบว่าฉันคือคุณตัวของนาย รอบแรกแฟรงคินพูดไปแบบงงๆ มันไม่ได้อารมณ์ครับ คาเวลก็เลยดึงเขาให้มาพูดใกล้ๆ โชคดีครับที่ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ไล่ผ่านมา เขาเห็นเพื่อนบ้านกำลังเดือดร้อนก็เลยชักปืนขึ้นมาดวลกับคาเวล การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ยืดเยื้อ โดนไป2นัดเต็มๆ คาเวลก็ลงไปนอน ในโลกนี้ถือเป็นครั้งแรกที่แฟรงคินได้เห็นคนตาย ในใจของเขามีแต่ความหวาดกลัว แต่คุณอย่าได้ลืม หากไม่เลือกเดินในเส้นทางค้ายา แฟรงคินก็เป็นได้แค่วัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่ง และในช่วงที่แฟรงคินกำลังเข้าไปอาบน้ำล้างตัว จะมีเสียงของซิสซี่พูดกับเขาว่า แกไม่เหมาะกับที่นี่แฟรงคิน แกเก่งเกินไปสำหรับที่นี่ แกต้องเดินหน้าต่อ แกทำได้ทุกอย่าง แกห้ามยอมแพ้ ซีรีส์ Snowfall มีทั้งหมด 60 ตอนครับ และถ้าถามว่าตอนไหนได้คะแนนน้อยสุด จะไปเหลืออะไรล่ะครับ ออกทะเลขนาดนี้ กว่าจะกลับมาก็รอไปสักเกือบจบตอน แต่คุณใจเย็นก่อน ตอนจบซีซั่นนี้ถือว่าใช้ได้ แฟรงคินตื่นขึ้นมาในอ่างแช่เย็น อัลตันเป็นคนแรกที่มาโอบรับลูกชาย พ่อของเขายังอยู่ นั่นหมายถึงนี่คือโลกแห่งความเป็นจริง และในโลกแห่งนี้สงครามระหว่างแก๊งก็ได้เริ่มขึ้น แมนบอยไม่พอใจกับคำตอบของแฟรงคิน เขาฉวยโอกาสตอนที่แฟรงคินหมดสติ เปลี่ยนโฉมจากพันธมิตรผู้แสนดีกลายเป็นศัตรูชั่วข้ามคืน แมนบอยยกพวกบุกมากราดยิงในถิ่นของแฟรงคิน คนเจ็บมีหลักหน่วย แต่คนตายนั้นมีเป็นสิบ และตลอดซีนนี้ลุงไม้ได้แค่ยืนมองพวกนั้นจากไป เพียงไม่นานข่าวนี้ก็แพร่กระจายไปทั่ว และมันทำให้ตำรวจเริ่มหันมาจริงจัง สั่งเพิ่มกำลังเพื่อรักษาความปลอดภัยก่อนที่เทศกาลโอลิมปิกจะมาถึง ในตอนนั้นแฟรงคินยังทำอะไรไม่ได้มาก พ่อกับแม่ของเขาก็เลยต้องออกมาเคลียร์กับคนในแก๊ง ซิสซี่กับอัลตันอยากจะให้ทุกคนหยุด ธุรกิจบ้านี่เกือบพรากลูกชายไปจากพวกเขา ทั้งสองไม่มีวันให้แฟรงคินกลับมาแน่ แต่เรื่องนี้มีแค่แฟรงคินที่เป็นคนตัดสินใจ ถึงสภาพจะยังไม่เต็มร้อย แต่เขาจะกลับมา แฟรงคินอยากให้พ่อกับแม่ใจเย็น อธิบายว่าเขาสร้างธุรกิจนี้มากับมือ เขาไม่ได้สร้างมาเพื่อทำเงินแล้วหนีไป และหากเราถอยหายนะจะตามมา ทุกแก๊งจะทำสงครามเพื่อแย่งถิ่นเรา ทั้งชุมชนจะพังหมด และต่อให้มีสักกี่โลก เท็ดดี้ก็ยังรักแฟรงคินเสมอ ทั้งสองออกมาคุยกัน ถามไถ่เรื่องอาการ จะบอกว่าแฟรงคินเติบโตขึ้นอีกขั้นมันก็คงไม่เกินจริง เพราะอะไรที่ฆ่าเขาไม่ได้ มันจะทำให้เขาฉลาดขึ้น หลังจากนี้จะไม่มีความลับอีกต่อไป แฟรงคินเลือกเผยจุดยืน บอกว่าเขารู้เรื่องที่เท็ดดี้เป็น CIA และไม่ลังเลที่จะขอความช่วยเหลือ เขาจะระบุชื่อทุกคนที่เป็นภัยต่อความมั่นคง ส่วนหน้าที่ของเท็ดดี้คือการกวาดล้าง นั่นจะทำให้ทุกฝ่ายอยู่ในความสงบ และสงครามมันไม่เคยดีต่อธุรกิจ แฟรงคินเข้าใจดีว่าเท็ดดี้ทำลายเขาได้ทุกเมื่อ แต่เรื่องของเรื่องคือแฟรงคินไม่กลัวตายอีกต่อไป ไม่กลัวที่จะเข้าคุก เขาให้คำมั่นสัญญาไว้กับเท็ดดี้ สัปดาห์ละ1 ตัน แลกกับการกำจัดคู่แข่ง เขาจะทำเงินให้มหาศาล มากพอที่จะทำให้นิการากัวชนะในสงคราม รับประกันได้เลย พวก CIA จะตั้งแผนกใหม่ตามด้วยชื่อของนาย นายจะได้เป็นฮีโร่อเมริกันของแท้ นายบอกว่าจะอยู่กับฉันจนจบนี่ นายพูดจริงหรือเปล่า เรื่องราวในโลกคู่ขนานก็ไม่ได้ไร้สาระซะทีเดียว เพราะอย่างน้อยๆ แฟรงคินก็ได้ทำงานให้ CIA แต่ในฐานะเจ้าพ่อแก๊งค้ายา เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทันทำไมความวุ่นวายมันต้องเริ่มจากผู้หญิงทุกทีเลย รอบที่แล้วก็ลูเซีย รอบนี้จูเลียอยากให้ผัวเลิก เธอเลยให้ที่อยู่ของแฟรงคินกับเจ้าหน้าที่ไหล จงใจใช้ตำรวจน้ำดีตัดแฟรงคินออกจากระบบ เท็ดดี้จะได้เลิกยุ่งกับปฏิบัติการนี่ซะ ซึ่งเธอประเมินสามีคนโปรดต่ำเกินไป ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมเลิก และในส่วนของผลกระทบ เจ้าหน้าที่ไหลเอาแฟ้มข้อมูลไปให้จูเลีย จูเลียเอาไปให้หัวหน้าของโซเลียที่เป็น DEA โชคไม่ดีที่ลิโก้มีสายอยู่ในนั้น เขาจะหั่นเท็ดดี้ทิ้งแล้วครับ อย่างดีที่ CIA คนเก่งไหวตัวทัน เท็ดดี้เผยตัวตน เสนอผูกมิตรกับคนจากแก๊งเมเดยิน ส่วนความตายของเจ้าหน้าที่ไหลมันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ เขาไม่ยอมจบแน่ แฟรงคินก็เลยยิงซะ และพอเมโลดี้รู้เรื่องเธอก็เลยอยากล้างแค้นให้พ่อ ลั่นไปเน้นๆ3นัด เมโลดี้กะเอาตายครับ แต่ทำได้แค่ส่งเข้าโรงพยาบาล รู้สึกตัวอีกทีความตึงเครียดระหว่างแมนบอยก็ประทุขึ้น เขาทนเป็นเบี้ยล่างอยู่นานแสนนาน ตอนนี้แหละถึงเวลาผงาดแล้ว หมอนี่ดูทรงแล้วแสบใช้ได้เลย สงครามระหว่างแก๊งจะเดือดได้แค่ไหนเจอกันครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี